สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ No Fap Challenge Podcast อี พี ที่ สี่สิบสี่ วันนี้ Day สิบเจ็ด แล้วครับ ขอโทษที่หายไปวันหนึ่งครับ พอดีมันไม่สบายครับสวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ No Fap Challenge Podcast อี พี ที่ สี่สิบสี่ นะครับ วันนี้ Day สิบเจ็ด นะ พอดีผมไม่สบายนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรแต่ว่า สองสาม วัน คือบอกก่อนว่าผมอยู่ภูเก็ตเนาะ ช่วงประมาณ สองสาม วันเนี่ย อากาศเปลี่ยนครับ คืออยู่ๆเนี่ย มันร้อนมาตลอดเลย แล้วอยู่ๆมันก็ฝนตกหนักนะครับ แล้วอยู่ๆก็ตกต่อเนื่องกันประมาณ สองสาม วันอย่างเงี้ย ซึ่งพออากาศเปลี่ยนปุ๊บ ผมน่าจะไม่สบายนะคือจมูกผมเนี่ยมัน มันยังไม่หายดีอยู่แล้วแหละ แล้วพออากาศเปลี่ยนก็น่าจะเป็นเพราะว่าอากาศเปลี่ยนด้วยก็เลยไม่ค่อยสบาย ก็พูดเสียงอู้อี้เสียงไม่รู้เรื่องเลยครับ บวกกับแบบว่าไปออกกำลังกายอย่างเงี้ย วันที่ไปออกกำลังกายยังสบายดีฮะ พอกลับมาปุ๊บคืนนั้นก็คือไข้ขึ้นเลย ก็เลยไม่ได้ไม่ได้มาอัดพอดแคสต์ ก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็ ก็เลยวันนี้ก็เลยอดไปฉลองเลย ผมไม่ได้ไปกินอะไรเลยนะครับ โคตรเซ็งเลยเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยให้ร่างกายพักผ่อนนะ ก็ทำงานอย่างเดียวนะครับ โอเค วันนี้ก็คงไม่ได้แบบว่ามาเล่านานมาก เพราะว่ามันพูดตรงๆเลยว่ามันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับ อันนี้ก็คือพยายามเอาตัวเองกลับมาพูดก็คือมาแจ้งข่าวทุกคนนะครับว่า เอ่อ อาจจะลงช้าบ้าง หรือว่าอาจจะขอสคริปต์บ้างนะครับ ช่วง สองสาม วันนี้แต่จะพยายามไม่สคริปต์ แต่อาจจะมีลงช้า อย่างเช่นคลิปนี้ก็น่าจะลงช่วงตอนกลางวันเนาะ อาจจะไม่ได้ลงช่วงเช้านะครับ อันนี้ขอโทษล่วงหน้าเลยนะครับ โอเคครับ ก็กลับมารีแคปกันนิดนึงนะครับ บอกเลยว่าช่วง สองสาม วันนี้เป็นพอมันไม่สบายนะครับ แล้วมันก็บวกกับงานหนักเนาะ พูดตรงๆเลยว่าวันนี้เป็นวันที่เกือบแล้วนะครับ เกือบหลุดนะครับ แต่ก็ยังดีที่โอเค เรา เรา เราเปลี่ยนจากโน เปลี่ยนจากดูหนังโป๊เป็นนอนแทน <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ก็โอเคนะครับ ยังเอาตัวรอดแบบว่าทุลักทุเลไปได้นะครับ วันนี้ แล้วก็จริงๆวันนี้ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ สิ่งที่น่ายินดีก็คือผมเพิ่ง launch แคมเปญของ ของตัวผมของธุรกิจผมเนี่ยออกไปนะครับ แล้วก็เริ่มทำโปรเจกต์ใหม่ๆในธุรกิจนะครับ แล้วก็กำลังไปได้สวยเลยนะครับ ตลาดให้การตอบรับค่อนข้างดีนะครับ ผมแฮปปี้มากๆกับการที่รู้สึกว่านอกจากเรื่องงานแล้วเนี่ย เราก็มีเรื่องของ YouTube ช่องนี้เนาะ ที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจให้กับตัวผมในทุกๆวัน วันนี้ก็เลยคิดว่าจะเอาเรื่องนี้มาคุยกันนะครับ คือสิ่งที่เรียกว่าความภาคภูมิใจในตัวเองนะครับ ความภาคภูมิใจในตัวเองเป็นสิ่งที่ คือมันสำคัญสำหรับทุกคนบนโลกนะครับ การที่จะมีความภาคภูมิใจในตัวเองนะ แต่สำหรับผู้ชายมันสำคัญมากๆ เอางี้สำหรับ เพศชายแล้วกัน สำหรับเพศที่ธรรมชาติสร้างมาให้มีพลังงานลูกผู้ชาย หรือมีฮอร์โมนเพศชายนำชีวิตเนี่ย สำคัญมากๆครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่า ความภาคภูมิใจจะเกิดขึ้นได้จาก หนึ่งครับ เราทำสิ่งที่เราต้องการเนี่ยประสบความสำเร็จ สองครับ เรา สามารถรักษาสัญญากับตัวเองได้ ซึ่งสองอย่างนี้เป็นคุณสมบัติของผู้ชายที่ ต้องเติบโต อันนี้คือเราพูดในมุมแค่ผู้ชายเนาะ อืม เพราะฉะนั้นช่องนี้เนี่ยจะไม่ได้แบบว่ามาแบบว่า ต้องพูดถึงมุมผู้หญิงด้วยอะไรอย่างงี้ไม่เนาะ ผมจะพูดแค่มุมผู้ชายอย่างเดียวนะ อันนี้บอกก่อนไม่ได้เป็นการ เอ่อ เหยียดเพศหรือว่าไม่ได้เป็นการแบบชายเป็นใหญ่หรืออะไรเนาะ เราพูด แบบคือช่องนี้ทำมาเพื่อผู้ชาย เพราะฉะนั้นก็พูดถึงแต่ผู้ชาย โอเค กลับมาที่เรื่องของเราครับ ก็คือการมีสิ่งเหล่านี้มันทำให้ผู้ชายอยู่รอดในชีวิตได้นะครับ อ่ะ เราลองย้อนกลับไปเมื่อหลายพันหลายหมื่นปีนะครับ คุณคิดว่า อ่ะ หลายพันหลายหมื่นปีอ่ะ แน่นอนนะครับ เพศเนี่ย เพศชาย มัน มันมีแค่เพศชายหญิงใช่ไหม โอเค เราไม่รู้ว่าสมัยนั้นมันจะมีแบบว่า เอ่อ เขาเรียกอะไร คนยุคนั้นจะแบบเกิดมารักร่วมเพศไหม ไม่รู้เนาะ แต่ว่า โอเค ธรรมชาติสร้างมา แล้วก็ตามประวัติศาสตร์อะไรเงี้ย ก็คือผู้ชายมีหน้าที่ออกไป หาล่าสัตว์อะไรแบบนี้ใช่ไหม ล่าสัตว์ ขยายดินแดน เออ ส่วนผู้หญิงก็มีหน้าที่ดูแลทรัพยากรที่ผู้ชายหามาได้ คือผู้ชายล่าสัตว์มาได้ ผู้หญิงก็เป็นคนทำอาหารเลี้ยงลูก แล้วก็คอยดูแลหมู่บ้านเนาะ ประเด็นก็คือ ลองคิดดูว่าถ้าเกิดว่าผู้ชายเนี่ย เอ่อ เศร้าสร้อยเหงาหงอย แล้วก็ไม่มีความภาคภูมิใจในตัวเอง นะครับ ผู้ชายในยุคนั้นนะ จะสามารถออกไปล่าสัตว์และเอาชนะสัตว์ได้ไหม ไม่มีทางครับ ถ้าเกิดว่า อยู่ยังคุณยังแบบว่าเครียดหรือว่าซึมเศร้าอยู่ แล้วคุณออกไปล่าสัตว์เนี่ย คุณไม่มีทางเลยที่จะล่าสัตว์ได้ แล้วคุณก็จะกลายเป็นเหยื่อของนักล่าชนิดอื่นในธรรมชาติ ซึ่งน่ากลัวกว่ามนุษย์ เร็วกว่ามนุษย์ แล้วก็ดุร้ายกว่ามนุษย์นะครับ เอ่อ เมื่อกี้พูดคำว่าซึมเศร้าขึ้นมาบอกก่อนนะ ผมไม่ได้หมายถึงการเป็นโรคซึมเศร้าเนาะ คือผมอ่ะก็เรียนด้านจิตวิทยามา เพราะฉะนั้น ผมจะไม่มานั่งพูดว่า เอ้ย คนเป็นโรคซึมเศร้าต้องปลุกใจอะไรเงี้ย มัน มัน มันไม่ช่วยเนาะ เราพูดแค่ในแง่ของภาวะ อ่า ความซึมเศร้าเนาะ ไม่ใช่โรคซึมเศร้า โอเค ไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกัน ทีนี้ พอเวลาผ่านมาเป็นพันเป็นหมื่นปีครับ มนุษย์เราวิวัฒนาการนะ ไม่ใช่มนุษย์เราสิ ต้องเรียกว่าโลกเราวิวัฒนาการด้วยเทคโนโลยีที่มันก้าวกระโดดครับ เมื่อร้อยปีที่แล้วครับ เทียบกับหนึ่งร้อยปีถัดมาก็คือปัจจุบันเนี้ย เทคโนโลยีเทียบกันไม่ติดเลย อย่าว่าแต่ร้อยปีที่แล้วเลยครับ สิบปีที่แล้วเนี่ยครับ เทียบกับปัจจุบันเนี้ยเทคโนโลยีเทียบกันไม่ติดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย โลกเราก้าวกระโดดมากๆนะครับ แต่สมองเราที่ถูกสร้างมาให้เอาตัวรอดแบบเมื่อหมื่นปีที่แล้วอ่ะ มันยังไม่พัฒนา ให้เอาตัวรอดในแบบยุคปัจจุบันเนาะ สมองถูกสร้างมาให้รู้สึกว่าขาดแคลนอาหาร รู้สึกว่าต้องหาทรัพยากรเพิ่ม รู้สึกว่าต้องเอาตัวรอดในธรรมชาติ ไม่งั้นจะโดนนักล่าฆ่าตาย และรู้สึกว่าต้องเป็นนักล่าที่แข็งแกร่งถึงจะอยู่รอดในธรรมชาติได้ สมองของผู้ชายเรายังคงเป็นแบบนั้นอยู่ นะครับ ถึงแม้ว่าวันนี้เราไม่ต้องไปล่าสัตว์แล้ว ถึงแม้ว่าวันนี้เราไม่ต้องไป ขยายดินแดน เราไม่ต้องไปต่อยกับเพื่อนข้างบ้านเพื่อที่จะไปครอบครองบ้านของเขาไม่ต้องแบบนั้นแล้ว นะครับ แต่สมองเราอะลึกๆนะครับ สัญชาตญาณมันยังเป็นอย่างนั้นอยู่ มันจึงทำให้ ผู้ชายอย่างเราอะจำเป็น อันนี้ผมเนี่ยใช้คำว่าจำเป็นนะอาจจะโหดนิดนึง แต่อันนี้บอกตรงๆว่าในช่องนี้มันก็เป็นมุมมองผมเนาะ จำเป็นที่จะต้อง ไปข้างหน้าอยู่เสมอ นะครับ คือ ผมเนี่ยเคยถูกสอนมาในเรื่องของการที่อย่ากดดันหรือพุชตัวเองมากเกินไป มันจะทำให้ ตัวเราแย่นะครับ แต่ทีเนี้ยพอจนถึงปัจจุบันเนี้ยผมต้องยอมรับตามตรงว่า ในมุมของ ชีวิตที่ การแข่งขันมันสูงขึ้นตลอดเวลา และถ้าเรายอมรับกันแบบไม่ไบแอสเลยนะครับ การแข่งขันของผู้ชายมันก็สูงขึ้นมากจริงๆ ในทุกๆแง่เนาะ เพราะฉะนั้น มัน ยากมากครับที่ ถ้าเราไม่ดีขึ้นในทุกๆวันเนี่ย เราจะรู้สึกแย่กับตัวเอง จำได้ไหมที่ผมบอกถึงความภูมิใจในตัวเอง มันเกิดจากการรักษาสัญญาและการก้าวหน้าหรือว่าการเขาเรียกว่าอะไรนะ เติบโตใช่ไหม ถ้าเราเติบโตได้ในทุกวันนี้นี่นี่คืออันดับหนึ่งแหละของการที่แบบว่าอยู่ในโฟลว์ ของความเป็นผู้ชาย การรักษาสัญญาคืออะไรครับ การ ทำในสิ่งที่เราตั้งใจจะทำ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราตั้งใจจะลดน้ำหนัก ไม่ต้องลดน้ำหนักเนาะ ตั้งใจจะ เริ่มต้นธุรกิจ สมมุติว่าคุณมีเป้าหมายว่าปีนี้ สองพันยี่สิบสาม จะเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆของตัวเองนะครับ เพื่อต่อยอดในอนาคต แล้วปีนี้คุณไม่ได้เริ่ม คุณจะรู้สึกยังไงกับตัวเองนะครับ นี่คือสิ่งสำคัญมากครับ เพราะอะไรครับ เพราะการรักษาสัญญากับตัวเองกับการก้าวหน้าในชีวิตมันคือเรื่องเดียวกัน ถ้าเราทำสอง สองเรื่องนี้ไปพร้อมๆกับการใช้ชีวิตได้ครับ เราจะอยู่ในโฟลว์ของความเป็นผู้ชาย พลังงานผู้ชายที่อยู่ในตัวเราจะถูกใช้อย่างเต็มที่ masculine energy จะถูกสร้างจากสิ่งนี้ครับ และยิ่งถ้าสมมติว่าเราไปออกกำลังกายยกเวทสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มด้วย ถามว่าทำไมสร้างกล้ามเนื้อถึงช่วย เพราะอย่างที่บอกครับสมัยก่อน ถ้าเราไม่มีกล้ามเนื้อเราสู้กับสัตว์ร้ายในป่าไม่ได้ มันก็คือถูกสืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้ว่า ใน ดี เอ็น เอ ของเราในสมองของเราในสัญชาตญาณของเราในจิตใต้สำนึกของเรา ยังคงต้องการการเติบโตทางร่างกายอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องรู้สึกว่าเราเอาชนะตัวเองได้ในแต่ละวันในแต่ละเดือนและในแต่ละปี นะครับ มันมันความภาคภูมิใจ ของของผู้ชายอย่างเรา มันเกิดมาจากตรงนี้ครับ ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเลยนะ เอาอันนี้เราเราพูดกันในแง่ของ ความเขาเรียกอะไร สิ่งที่อยู่ลึกๆในสัญชาตญาณในจิตใต้สำนึกเนาะ ผู้หญิงจะรู้สึกแย่กับรูปร่างหน้าตาของตัวเองเนี่ยมากกว่าผู้ชาย ผู้ชายจะรู้สึกแย่กับผลลัพธ์ชีวิตมากกว่า เอาง่ายๆเลยครับ ผู้ชายถ้าเกิดให้คุณเลือกระหว่าง ถังแตกแต่หล่อคุณเลือกไหมอ่ะระหว่างถังแตกแต่หล่อมากกับ รวยมากแต่หน้าตาไม่ดี คุณเลือกอะไร ผมถ้าเป็นผมนะ <laughs> ผมเลือกรวยมากแต่หน้าตาไม่ดีดีกว่า เพราะอะไรครับ รวยมากเนี่ยเรายังมีทรัพยากรมากพอที่จะดูแลตัวเอง แต่ถ้าเกิดทรัพยากรเราไม่มีต่อให้เราหล่อบางทีโอกาสในชีวิตก็ไม่ไม่มา แต่ถ้าพูด to be fair แล้วคนหล่อโอกาสในชีวิตมันจะมันจะมากกว่าอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเอาพูดแบบว่า extreme อะ ถ้าเกิดหล่อแต่จนถังแตกไม่มีอะไรจะกินเลยอะเป็นผมผมก็ไม่อยากอยู่ในสภาพนั้น เก็ตไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันจึงแตกต่างกันระหว่างผู้ชายกับผู้หญิง ผู้ชายเราจำเป็นจะต้องพัฒนาทักษะในการหาทรัพยากร ซึ่งทรัพยากรในปัจจุบันก็คือเงิน เอ่อเวลาสุขภาพนะครับ ทักษะในการหาทรัพยากร ครอบครองทรัพยากร และบริหารทรัพยากร ทำสามอย่างนี้ให้ได้ครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อ พัฒนาบุคลิกภาพตัวเอง พัฒนา จิตใจของตัวเองให้แข็งแกร่งเข้มแข็ง แล้วก็ พัฒนาความปลอดภัย การอยู่ดีกินดีของผู้คนรอบตัว ของผู้คนที่อยู่ใต้ไม่ใช่ใต้หรอกอยู่ในความคุ้มครองของเราคำว่าความคุ้มครองก็คือคนที่คนที่เราต้องโอบอุ้มเขาไว้อะอ่ะถ้าเกิดเราพูดง่ายๆถ้าสมมุติว่าคุณเป็นผู้ชายอายุสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบเนี่ยคนที่อยู่ในการโอบอุ้มของคุณคือใครครับก็คือพ่อแม่ของคุณ แฟนถ้าเกิดว่าคุณมีแฟนอาจจะเป็นน้องที่เรียนอยู่หรืออาจจะเป็น คนที่คุณ อาจจะเป็นลูกทีมหรือว่าอาจจะเป็นคนในบริษัทของคุณถ้าคุณเป็นเจ้าของบริษัทอะไรประมาณนี้นี่คือคนที่อยู่ในปกครองของคุณผมไม่ได้บอกว่าเป็นหัวหน้าเป็นคุณอยู่เหนือกว่าโอเคไหมเราเราผมผมว่าเราน่าจะเข้าใจใน point นี้นะคำว่าอยู่ในปกครองคือคนที่คุณมีความรับผิดชอบต่อเขาเนาะหน้าที่ของผู้ชายเราคือจุดนี้ครับและจุดนี้แหละยิ่งถ้าเกิดว่าในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีคุณทำสิ่งเหล่านี้ได้ดีขึ้นเรื่อยๆก็คือหาทรัพยากรบริหารทรัพยากรแล้วก็ใช้ทรัพยากร ในการดูแลคนในปกครองหรือว่าคนในการคุ้มครองคุณได้ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆในแต่ละปีอ่ะมันจะทำให้ความภาคภูมิใจในตัวเองของคุณเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่หยุดเลยฮะ แล้วไอ้สิ่งเหล่านั้นแหละมันจะทำให้ ความเขาเรียกอะไรความเป็นผู้ชายความมัสคูลีนความ ความนั่นแหละความเป็นผู้ชายอ่ะมันยิ่งได้รับการพัฒนามันยิ่งประสบความสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันก็จะเชนเป็นลูกโซ่ไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็คือเอามาแชร์ให้ฟังกัน เพราะว่า ผมรู้สึกว่าช่วงนี้พลังงาน มันถูกส่งต่อพลังงานของผมนะ มันถูกส่งต่อไปให้คนรอบตัวนะครับ ให้เพื่อนสนิทที่ผมคุยด้วยเนาะเขาเป็นเหมือนกับแบบว่า inner circle ที่เวลาเรามีอะไรเรื่องธุรกิจเราจะคุยกันตลอดนะพลังงานเริ่มส่งต่อไปให้เพื่อน เพื่อนที่เจอปัญหาธุรกิจอยู่เขาก็เริ่มจัดการปัญหาได้แน่นอนว่าส่วนใหญ่มาจากเขา แต่ผมก็มีความเชื่อว่าถ้าเขาและผมพลังงานไม่ได้ดีขึ้นเราสองคนจะพากันจมแน่นอน นะพลังงานดีๆมันเริ่มไปสู่ลูกค้า เริ่มไปสู่งาน เริ่มไปสู่ทีมของผม ซึ่งผมอาจจะคิดไปเองก็ได้ แต่ช่วงก่อนหน้าที่ผมจะตัดสินใจเลิกดูหนังโป๊หรือว่าเลิกติดหนังโป๊เนี่ยพลังงานมันไม่ดีขนาดนี้ แล้วสิ่งต่างๆรอบตัวมันไม่โฟลว์ขนาดนี้ นะครับ ก็เลยคิดว่าเอาเรื่องนี้มาแชร์กันนะครับ เออเราเราพูดเรื่องสายมูมาตั้งแต่ครั้งที่แล้วเนาะ <laughs> ก็นั่นแหละเอาเรื่องนี้มาแชร์กันครับในแง่ของพลังงาน เพราะว่า มันสำคัญมากๆครับที่ เราจะต้องมีความภาคภูมิใจในตัวเรา เราจะต้องมีความรู้สึกว่าตัวเรามีชีวิตที่ก้าวหน้าในทุกๆวัน ไม่ต้องก้าวหน้าเยอะก็ได้ครับ ถ้าสมมุติวันนี้ พูดตรงๆนะครับวันนี้คุณน้ำหนักเยอะคุณอ้วนอ่ะยกตัวอย่างนี่คือตัวผมนะ ผมน้ำหนักเป็นประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบตอนนี้ ไม่รู้น้ำหนักเท่าไหร่ไม่ได้ไม่ได้ชั่งนะ แต่ว่าผมวัดรอบอกรอบเอวไงล่าสุดผมรอบอกผมห้าสิบสอง วัดล่าสุดเนี่ยตอนนี้สี่สิบเก้านะครับก็ลดลงมาเยอะพอสมควรสำหรับผมลดลงมาสามนิ้วนี่เยอะนะ แล้วก็ตั้งเป้าให้มันลดลงไปเรื่อยๆนะครับ คุณอาจจะตั้งเป้าแบบนี้ก่อนก็ได้ว่าโอเคเราวิดพื้นทุกวัน หรือกระโดดตบทุกวันหรือสควอตทุกวัน เออผมเริ่มต้นจากตรงนั้นนะครับแล้วมันก็สร้างความรู้สึกดีให้กับตัวผมเองมาเรื่อยๆจนกระทั่งผมไปยิมเกือบทุกวันเลยทุกวันนี้ นะครับก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้กันฟังนะครับ ซึ่งถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับ No Fap ไหมมันเกี่ยวมากครับเพราะไอความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองนี่แหละ มันได้มากๆครับในวันที่คุณรู้สึกว่าอยากดูหนังโป๊มากแล้วคุณบอกตัวเองว่าไม่กูไม่ดูแล้วคุณก็ไปทำอย่างอื่นที่มีประโยชน์ต่อชีวิตอาจจะไปดูหนังก็ได้อ่านหนังสือก็ได้อาจจะไปเดินออกกำลังกายก็ได้หรือออกจะอาจจะไปแค่ไปขับรถเล่นเพื่อให้หายให้หายมีอารมณ์ก็ได้และไอ้จังหวะโมเมนต์นั้นนะคุณจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากนะครับ และมันจะช่วยให้ครั้งต่อไปที่คุณเผชิญหน้ากับหนังโป๊มันง่ายขึ้นง่ายขึ้นเรื่อยๆโอเคครับสำหรับวันนี้มีประมาณนี้นะครับใครที่โอ้โหบอกว่าไม่นานสุดท้ายก็สิบห้านาทีเหมือนเดิมนะครับ ใครที่ตัดสินใจว่าอยากจะดีท็อกซ์หนังโป๊นะครับรู้สึกว่าหนังโป๊มันมีปัญหามันส่งผลไม่ดีต่อชีวิตนะครับก็ติดตามได้เลยไม่ว่าจะเป็นสามวันเจ็ดวันสิบห้าวันหรือว่าหนึ่งเดือนสี่สิบห้าวันได้หมดเลยนะครับหรือใครที่อยากจะเลิกดูหนังโป๊แบบถาวรนะครับก็ติดตามได้เลยครับเดี๋ยวพวกเราลุยไปพร้อมกันครับแล้วก็สุดท้ายถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวผมแล้วก็ให้คลิปนี้มันถูกแนะนำให้กับคนที่เขาอาจจะกำลังต้องการคอนเทนต์แบบนี้นะครับสำหรับวันนี้มีแค่นี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ